ยาฮูสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับนี่ก็อยู่ในเกม State of Decay ใน part ที่ ห้า กันแล้ว เอาละครับสำหรับเอ่อ part นี้นะครับ เราก็จะมาใช้ชีวิตต่อสู้กันต่อนะครับ ใน State of Decay เกมซอมบี้แห่งนี้ ซึ่งแน่นอนว่าเดี๋ยวผมขออนุญาตเราย้อนไปสัก สิบนาทีที่แล้ว ทีที่แล้วนี่ผมได้เข้าไปจัดการ Plague Heart ตรงนี้ได้สำเร็จแล้วนะครับ แต่พอดีว่าคลิปไฟล์เกิดมีปัญหานิดนึงนะครับ ก็ยังดีที่มันไม่ไม่ไม่ได้แบบว่า ไม่ได้ย้อนไปไกลมากนะครับ เอาล่ะก็เลยทำให้ ตอนนี้นะครับ ก็จากการ Plague Heart ที่จุดหนึ่งนะครับ โซนนี้แต่ว่าก็ไม่ได้สำคัญอะไรมาก เพราะเราไม่ได้หาอะไรเพิ่มเติมนะครับ แล้วพอหลังจากที่เราหาจากการ Plague Heart ได้ก็ได้อาวุธมาเพิ่ม แล้วก็หาเหล็กมาเพิ่มนะครับ ก็เลย ย้อนความกลับประมาณนี้นะครับสำหรับต่อเนื่องนะฮะในคลิปนี้แล้วก็จะเป็นการตี Plague Heart เรื่อยๆนะครับ เป้าหมายเราจะตีตรงนี้นะครับ ตรงนี้เสร็จปุ๊บเราก็จะเล็งเรื่องของแนวนี้นะฮะโซนเนี้ยจะเป็นโซนสุดท้ายที่เราจะบุกเพราะเราจะย้ายบ้านไปอยู่ตรงนี้ในอนาคตนั่นเอง เอาละเดี๋ยวเราจะจัดการตรงนี้ได้ให้ได้นะครับซึ่งแน่นอนว่าเมื่อกี้อ้าวฮัลโหลใครอยู่ไหมได้โปรดส่งความช่วยเหลือด่วน โอเค เจกนอตนะครับ ซึ่งเป็นตัวละครที่โคตรโหด โหดที่สุดละที่ผมเจอ กระสุนเล็กๆอะครับ ไม่สามารถที่จะเจาะร่างกายมันได้เลยนะฮะต้องเป็นกระสุนใหญ่เท่านั้น และรถก็อยู่ตรงมัน ปัญหาคือตรงนี้แหละ ทีนี้ผมต้องไปเอารถนะครับ เพื่อจะไปทำ ภารกิจ
I got this.
ช่วยเหลือคนที่เลฟฟาร์มเฮาส์เฮ้ย ระวังมากขึ้นสองเท่านะ โอเค ไม่เป็นไรครับ เรื่องของผม เฮ้ย รถอีกคันไหม อันนี้ โอ้ รถสองคันเลย น้ำมันมีไหมเนี่ย เอางี้ผมเอาคันนี้ก่อนดีกว่า ใกล้ก่อน ใกล้กว่าครับ ใกล้ก่อน ใกล้กว่า โอ้โหเฮ้ย มาแล้วอุ้ย ดีมาทันเมื่อกี้ฮะ ไม่งั้นเนี่ย โอ้โห รถบี้อ่ะ โอเคเนาะ เราก็ได้รถนะครับ แล้วก็มาดูซิว่าเขาต้องการความช่วยเหลืออะไรในบ้านแห่งนี้ โอ้ย ชิบหายแล้วโอ้ย ไอ้เหี้ยเฟเล่า ไอ้เวน นี่ไง
Can't catch my breath.
โอเค ผมมาช่วยแล้ว ผมมาช่วยแล้ว โอเค ทีนี้เราต้องมาช่วยเหลือคนนะ เอ้ย ซอมบี้ โอเค ตอนนี้ยังโอเคอยู่ เฮ้ย มาแก้วเพกเพกฮาร์ด ตัวเพกฮาร์ดมา ขวามีไหม ขวาไม่มี ซ้ายมีไหม เต็มเลย นี่หนึ่ง สอง สาม เกมนี้ต้องยิงหัวเท่านั้นนะครับ ซอมบี้ ยิงจุดอื่นไม่ตายนะฮะ เอาละ โอเค เราต้องต่อสู้ซอมบี้ให้ได้ สี่สองวิ สี่เอ็ดวิ เฮ้ย เออ ตกใจหมด เฮ้ย โห เต็มเลยว่ะทุกคน ระวังหน้าระวังหลัง โอ้โห ยิงปืนอะไรของมันวะ บอท ไอตัวแหกปากอยู่ไหน โอเค ดีกระสุนมาเยอะ หนึ่ง ติดละ โอเค สิบเอ็ดวิ น่าจะไม่มีอะไร เฮ้ย โอเค เสียงอยู่ใกล้ๆ โอเค จากการซอมบี้ทั้งหมด มันโดดไปแล้ว เอ้ย มันเปลืองกระสุนไหม เฮ้ย
That cloud's a bad way to die.
เสียงแล้ววะ โอ้ย เสียงตัวใหญ่ดีว่ะ ไอตัวพ่นพิษ
I hope nothing heard that.
นี่ไง เฮ้ย อะไรอะ
Thank you.
โชคใหม่
You have no idea.
คุณมาก นี่คุณไม่รู้เลยว่าเกิดอะไรขึ้นกับผม แน่นอนว่าผมติดหนี้คุณอย่างมาก บอกที่ว่าคุณกำลังมองหาอะไรอยู่ อาหารเนาะ เอากระสุนครับ
Let's haggle.
Yeah, sure.
ไปลองค้าขายดิ เฮ้ย ผมต้องการเหล็ก เอา
I'm looking for any group with room for one more.
กระสุน ครับ เฮ้ย ฉันกำลังหากลุ่มที่มีพื้นที่ว่าง อ๋อ ได้ดิ ไป
Thanks for letting me join you.
มีคนเยอะมันก็ดี ฮะแต่เราเคลียร์เรื่องอาหารได้อยู่
Come on back. I'll show you the ropes.
แต่อาหารใช้เยอะมากเลย ใช้ ใช้ตั้งหกละ ไม่เป็นไร พากลับบ้าน โอ้ ได้เลย
Look, I probably got this, but you can help if you want.
พากลับบ้าน เฮ้ยเพื่อน จริงๆอ่ะ ผมว่าฉันคิดว่าฉันเอาไหว
Yeah.
นะ
Just keep your eyes open, huh?
แต่ก็คุณที่ช่วย เออ ก็แค่ช่วยเป็นหาเป็นตาให้หน่อยนะ ช่วยคิด Kiss the eye
Not seeing much of anything.
open โอเค ไหนๆก็มาแล้วไหนดูนิสัยดู skill ดิ
Go for it.
อ๋อ ดู มีกระสุนปืน
What up?
ไว้ดูไม่ได้ว่ะ เดี๋ยวดูที่บ้านแล้วกัน ไหนๆก็ออกมาแล้วผมว่าเราพาเพื่อนไปหาของไหม เพราะตอนนี้ดูในบ้านกำลังเละเทะแหลกเหลวเหมือนกัน <laughs> เหลวแหลกกันอยู่ เดี๋ยวเธอไอ้แจ็คกานอสสองตัว เฟล่าสาม โอเค เราไปดูโซนนู้นกันดีกว่า นี่ไงเนี่ย ตรงนั้นน่าจะมีไอ้นี่เพิ่ม เป้าหมายคือผมจะเอานั่นแหละ ไอ้ตัว ไอ้ตัวของ ไอ้นี่เพิ่มไว้ให้ได้ ตัวเหล็ก มันแหกปากอ่ะเพื่อน แหกปากกับเพื่อน เพื่อนเสียงดังเราไม่ชอบอ่ะฮะ
Careful. We got a plague zombie nearby.
ฮะ ฮะ เพื่อนเสียงดังเราไม่ ชอบเข้าใจปะ
Shit, I'm glad I'm on your side.
โอ้กู
We're about to be surrounded.
อืม เฮ้ย โอเค ไปก่อน
I swear they're like rats in the damn walls. I gotta make sure it's dead.
ทึบหัวไม่ทึบหัวเรา โอเค โอ้โหกู
Maybe they'll find someone even louder to eat.
ชีวิต ชีวิต ชีวิตไม่น่ารีบเลย โอ้โห สองที ดวงดีเหลือเกินนะเรา รีบหาของเร็ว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 อีกอันนึง
That's useful, I guess.
ไม่มีอะไรจากขวาน โอเค กลับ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 ดีกว่า ไม่คุ้ม ไม่คุ้ม โอเค skill เพิ่มรัวๆอ่า นั่งหลัง โอเค ไป เราจะกลับฐานกันนะ แน่นอนว่าทางกลับฐานเราก็จะมี ซอมบี้เพียบ
When you grow up in a neighborhood like mine,
เมื่อไหร่ที่คุณโตเนี่ย
community is huge.
ใกล้ๆพื้นที่เหมือนผมเนี่ย
Loyalty, trust, no matter what, we always had each other.
แน่นอนว่ามี community ที่ยิ่งใหญ่ ความเชื่อ
That innate love for your neighbor.
ใจ แน่นอนว่าเราจะชื่นชอบ
So powerful, so warm and comforting.
เพื่อนร่วมบ้านของเรามากเลย เดี๋ยวจอทั้ง แข็งแกร่งอบอุ่น
This place reminds me of that.
และสบายใจ
Home.
แต่ก็ที่นั้นเนี่ย บอกผมได้เลยว่ามันคือบ้านนะครับ นี่ก็บ้านครับ บ้านกูดีแล้วล่ะ <laughs> มาดิ มาดิไอเวน
Freak here.
มาดิไอเวนอีกตัวนึงจำได้ เฮ้ย โอ้โห เพื่อนแม่งแม่นกูอีก เออ ดูแล้ว เปิดถังก่อน เก็บ อันนี้เก็บ เก็บ โอ้โห สุดยอด ไป เข้าบ้านกันฝ่าหกเลยเหรอ กระสุนหก โอเค ไม่เป็นไร กระสุนหกก็เก็บดิ
Aboard.
อ่ะ <laughs> คนละ หก
Thank you so, so much.
โอเค ดู โอเคครับ ก็จะอัพนี่ต่อเลย นี่ อัพ Infirmary เว้ย ตกใจหมด เอ่อ อัพ Infirmary นะ ครับ แล้วก็จะดู
We're making it way too easy for the zombies to hear us in here.
ตัวใหม่คือตัว นี้ นิสัยเป็น Social Worker นะครับ ก็เมื่อไหร่ที่ผู้คนเนี่ยกำลังพูดถึงอะไรบางอย่าง เขาสามารถช่วยคุยเพื่อให้ทุกอย่างราบรื่นได้ดีได้นะครับ แล้วก็ Go up pro นะครับ เกิดมาในฐานะที่ยากจนนะครับ เป็น political moderate นะครับ เหมือนการเมืองเนาะ เออ พวกการเมืองเล็กนิดหน่อย โอเค skill ส่วนใหญ่เป็น skill กับคน ถือว่าดี ทำดี ทำดีเว้ย skill ดีอยู่
I never had any doubt that things would be going this well.
ไม่เคยสงสัยอะไรก็ตามที่สิ่งที่กำลังเกิดขึ้นในตอนนี้ มอนบ่นเลยวะไม่ได้เลยขึ้นมา โอเค ต่อไปเราก็จะไปเอารถคันนี้ตามที่เราคุยกันไว้นะครับ เพกฮาร์ด พร้อมกันยังทุกคน เพกฮาร์ด หนึ่ง สอง เพกฮาร์ดครับ ตอนนี้เราจะต้องเอาอาวุธเพิ่ม เพกฮาร์ด กระสุน เอ็ม หนึ่ง Rifle ใช้ ห้าจุดหก เหรอ ไม่พอ ลูกซอง Fake เอ สี่เจ็ด fire rate ดี power power พอๆกันเลยนะเนี่ย แต่ลูกมันเล็กอะ เอาลูกซองไปแล้วกัน แล้วก็เอานี้ พอไหมว่ากระสุนมันจะไม่พอครั้งแรกแม่งยังไม่พอเลย เอาระเบิดไปบอมไปสอง คิดว่า คิดว่า คิดว่ารอดได้ไหมครับ เสียวๆกันนะ ใช่ปะ อ่ะ ลองดูทุกคน ไม่เสียหาย ไป ไปจัดการเพจฮาร์ดซอมบี้กันดีฝ่า โอเค เอ่อ เราไปเอารถคันนู้นเนาะ เดินไปเอา เออ เดินไปเอาดีกว่า ไอ้พวกนี้มันน่าจะพังละ เอ้ย เอารถไป trade ดีกว่า อ่า เราเอารถควันลุกไป trade ไอ้คันไม่มีประตูอยากเอาไป trade ที่หายเนี่ยเนี่ยไป trade ดีกว่า นี่คันนี้ไม่มีประตูไป trade ก่อน แล้วก็เดี๋ยวมีอุปกรณ์ซ่อมเดี๋ยวมาเอาคืนนะจ๊ะ เออ เพราะว่าเราต้องเอารถไปใช้ก่อน กระบะ ได้กิจใหม่ เฮ้ย ช่วยพาฉันไปไหนหน่อยได้ไหม ไม่ต้องมายุ่งมึงไม่พาไปหรอก อืม อ่ะ เดี๋ยวค่อยคุยแล้วกัน เดี๋ยวผมไป กดผิด ไปกด skill เฉย เดี๋ยวค่อยคุยครับ แต่ก่อนคุยผมจะไป Plague Heart ก่อน นะทางผ่านกันพอดีเลยนะ
Ugh, the air tastes like blood soup.
โอ้ รสชาติเหมือนเลือดเลย ซุปเลือดนะ อืม บ่นอะไรวะ อู้หู อุ้ย ออกคนที่โล่งอีกแล้วใช่ไหมเนี่ย หลอมนี่ Plague Heart อย่างเงี้ยผมบอกเลยโคตรหลอมอ่ะ นี่
You never do get used to the smell.
ไม่ชินกับกลิ่นเลยแน่เลย ไม่ต้อง ไม่ต้อง ไม่ต้องไม่ชิน เนี่ย หลอมจริง เนี่ย นั่งยิงเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ
Reloading.
โอ้ หมด
Down to the last magazine here.
อืม รอ รอมันบึ้มก่อน โอเค แล้วก็ตามต่อ สอง
It's damaged. Just gotta keep at it.
หมด หนึ่ง สอง สาม สี่
Fire in the hole!
อุ้ย
That's one plague heart that won't give us any more trouble.
โคตรแรง เลือดกู ครึ่งหลอดเลย
That should mean a lot fewer plague zombies in this area.
ไอ้แสด <laughs> <laughs> โอ้โหเลือดเกือบครึ่งหลอด ไม่น่าเลยวะ <coughs> เฮ้ยได้ปืนพก นี่ใส่เป็นกระสุนได้ เอา
That's pretty heavy.
อ๋อ นี่ไงพอดีเลย เหมือนรู้ว่าพวกกูเลือดลด
When I was a boy, mainland America seemed like a dream.
อะไรอะ ไม่ใช่เป็นเด็ก เนี่ยเด็กแผ่นดิน
I launched toy boats at the shore, hoping they'd reach a land I never could.
แม่อ๋อ บ่นบ่นไป บ่นไป
When I was part of the army, I fought for that dream.
เมื่อเป็นอาร์มี่เนี่ย สู้เพื่อความฝันนั้น
I'm with Red Talon now,
ฉันอยู่กับเลด ทาเบิล
but my purpose hasn't changed.
นาตอนนี้ แต่ว่าสิ่งปรารถนาก็ยังไม่เคยเปลี่ยน เรื่องมึงไงอีเวน ทำอะไรก็ทำ เกมนี้ทหารแม่งไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ทิ้งปล่อยให้ราษฎรต้องต่อสู้นะฮะ ทำงี้กับพวกผมได้ยังไง แล้วทำไมคุณถึงไม่ปีนขึ้นไปข้างบน อ๋อ ผมติดรถ เดี๋ยวถอยก่อนนะ เราต้องขึ้นไปหาข้างบนดีกว่า ฮึบ
Nothing moving around here but the living.
ไม่มีอะไรเลยนอกจากสิ่งมีชีวิต ก็คือมึงอะไรสิ่งมีชีวิตอ่ะ ไหนดูซิว่ามีอะไรไหมเผื่อมีสไนสไนนะ เออ มีปืนมาให้เราทำไง
That just made my day.
อาหาร มีอาหาร เออ โอเค อันนั้นก็พอละ ต้องหาเยอะหรอก เอาอะไรมาเก็บดี เอาน้ำมันมา เออ แล้วก็นี่ไป เพราะน้ำมันเราเติมเลย โอ้ เต็มถังไปเลย ไป เฮ้ย เออ ภารกิจนี้ค่อนข้างเบอร์เบอร์เพลินๆไปนะไม่นานก็จบแล้วเนี่ย เดี๋ยวตีเพกฮาร์ดแล้วก็ตีเพกฮาร์ดตรงข้างบ้านมึงเลยนะ <laughs> ตีเพกฮาร์ดตรงนี้เสร็จ ก็จะเคลียร์โซนนี้นะครับ สำหรับ part นี้ผมจะเคลียร์โซนนี้ให้ได้ เนี่ย แต่แต่ part หน้าอาจจะเป็นโซนนี้ แล้วก็จบด้วยโซนท้ายย้ายบ้านนะครับ โอ้โห นี่แหละ ทุกคน เราจบในไม่กี่ part เท่านั้นแหละเราอะแล้วค่อยเราไปต่อซีซั่นสองครับ นี่เคียนสอง ใช่ไหม ผมว่าผมว่าจะจะมีซีซั่นสองอะ แต่ผมก็ไม่รู้เรามีคนดูไหม ถ้าไม่มีคนดูก็ไม่เป็นไรครับ ผมก็จะทำเหมือนเดิมเหมือนแล้วเราก็หาเกมสิ่งที่เราอยากเล่นนะฮะ แล้วก็จะได้สนุกกับมันด้วยนะครับ จะได้ทำได้นานๆ โอเค มึงเก็บของก่อน
Where should I put this?
เต็ม ว่าไงครับ ขอบคุณที่มานะ เราคิดว่าเรา มันถึงเวลาแล้วที่เราจะกลับไปทำอะไรบางอย่างที่เราเคยกลับมาทำ อ๋อ เรามาที่นี่เพื่อกลับมาทำนะครับ แน่นอนว่าเรากำลังจะไปย้ายกลุ่มไปหา location ใหม่ช่วยได้ไหม
You got it.
ก็ได้ ทำไมช่วยไม่ได้ Escort เออ ทำไมผมช่วยไม่ได้ อืม ผมช่วยได้อยู่แล้วนะ เออ เผื่อผมหลอกให้พวกคุณนะมากับผมด้วย ที่นู่น โอ้ ไม่ไกลนี่หว่า
That's it. You and yours can all fuck off.
กลับบ้านก่อน อ้าว
I think we just missed a chance to make some useful friends.
แล้วด่า ทำไมอ่ะ แล้วมึงไม่ขึ้นรถล่ะ ฮะ ประตูหลังไม่มีเหรอ
Hey, listen up.
เฮ้ย ฟังนะ
No, yeah, I'm thrilled with the base as is.
เออใช่เออนี่ตื่นเต้นมากกับฐานใหม่
Why wouldn't I be?
ทำไมจะถึง จะไม่ตื่นเต้นล่ะ
Don't die out there.
เออ ก็อย่า อย่าตายตรงนั้นละกัน แม่ไม่ขึ้นรถเฉย จะรั่ว
Come on, move it!
Looks like we have a screamer over here.
โอ้ย สกิน สกิมเมอร์อยู่นั่นนะ ฮ่าฮ่า โอเค จัดการซอมบี้ แน่นอนว่าสิ่งสำคัญเนี่ยคือไอ้ตัวนั้น นี่ บึ้ม บึ้ม นี่ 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 โอเค โอ้ บ้านใหม่อันแสนสุข
A wave of zombies about to hit us.
อืม อืม
That horde is not my idea of a good time.
มาเต็มเลยเหรอ เฮ้ย ใช่ปะเนี่ย คิวซอมบี้อเวกเพกฮาร์ด อ๋อ เพกฮาร์ด กูกำเริบเลยดิ ฮะ นี่ เทกซะ ไม่เป็นไรครับ ไม่สน
Maybe we can trade this to someone.
ไม่สนใจอยู่แล้ว อันนี้มีอะไรบ้าง ก่อนคุณจะมาบ้านใหม่ ผมขอรู้บ้านคุณก่อน
Where should I put this?
<laughs> เดี๋ยวจังไรที่ไหน อะไรคือเสียงมัน ฮะ เสียงมันดูตื่นเต้นยังเลย โอ้คุณรู้ละ นี่ ตื่นเต้นเกินไปหรือเปล่า ฮะ ตื่นเต้นเกินไปหรือเปล่า หมดแกะ ใจเย็นใจเย็นใจเย็นทีละคน เว้ย
Stop the screamer, now!
เฮ้ย โอ้โห เดี๋ยวคนนึงนะ ไอ้โบเดอร์ตัวนึง อืม เฮ้ย อืม เฮ้ย อย่า ไม่นะ โอ้โห เยอะไปเปล่า โอ้โห แม่งเอ้ย แหกปาก แหกปากเหรอ
Reloading.
เอ้ย โอ้โห หมดวันนี้ อืม <laughs> โอ้โห ขอโทษ <laughs> ชีวิตจริงกันเรียบร้อยแล้วนะ สปีก พวกเขามีบางอย่างจะให้คุณ มีอะไรจะให้เปล่า ฮะ เดี๋ยวดิ
Yes.
ไม่ใช่มึง อยากจะให้ อยากจะบอกขอบคุณ อ๋อ ให้เสื้อผ้าใหม่
All done here.
โอเค
Yo, I know I don't say it often, but you're doing great out there.
ครับเชิญ เป็น friendly โอเค ไม่ค่อยพูดบ่อยนะ แต่ว่าทำได้ดีมากเลยอ่ะ ข้างนอกนั้นอ่ะ เออ ผมรู้อยู่ ไม่ใช่ผมมามองไปแล้วคุณอ่ะ <laughs> โอเค ต่อไปเราจะกลับไปเอาของเพื่อทำเพกฮาร์ดนะฮะ เอ้ย ของเพื่อถล่มเพกฮาร์ดอีกจุดหนึ่งนะฮะ คือจุดนี้ จริงๆเป้าหมายเราคือถล่มเสร็จแล้วก็จะพาไปให้เพื่อนบ้านนะ <laughs> เพื่อน เพื่อนบ้านที่แสนดีเขาจะต้องภูมิดีใจกับเราแน่ๆเลย ที่เราเอาซอมบี้ Plague Heart เข้าไปหานะครับ แล้วก็รอให้ <laughs> ให้เขามาบุกบ้านนะ ถือว่าช่วยเหลือกันนะฮะ เออ คนไทยช่วยเหลือกันนี่ ทำไมคุณจะมาแบบแงกๆไม่ได้นะ เออ เราต้องเป็นคนดี <laughs> โอเค ถึงแล้ว แต่คนที่ไปตี Plague Heart อาจจะไม่ใช่ตัวผม มันต้องให้ตัวผมพักก่อนนะ หรือตัวอื่นเขาพร้อมไหม โอ้โหดูดิ ได้มาเพียบ เก็บหมดได้มาเพียบ โอเค ในเวลาตัวเราไปพักนะฮะ ดูซิว่าเราจะให้ใครไปต่อ แหน ไม่ได้ใช้เลยแกล้งเจ็บละ <laughs> นี่ตัวใหม่เลย เพียสั้นนะฮะ นี่เราจะให้ตัวใหม่นะฮะ เพียสั้นเรานะครับ เข้าไปจัดการนะครับ Plague Heart ในวันนั้น นะครับ
Get myself checked out might not be a bad idea.
วันนี้ ไปไปพักเถอะไป นะ
I never thought I'd get along with folks like these, but
ไม่เคยคิดเลยว่า จะเข้ากันได้กับพวกกลุ่มนี้นะ
here we are.
เฮ้ย บ่นอะไรมอมขี้บ่นอย่างวะ ในเกมนะ <laughs> โอเค ใช้อาวุธนี้เลยครับ เอาไปเลยคนเดียวอะ กระสุนอะ ลูกซองกระสุนไม่พอว่ะ เอ้ย อะไรเราหากระสุนลูกซอง กดผิด เห็นน้ำมันก็เยอะจริง แหละ
Anyone out there wants to swap, we've got goods.
หนึ่ง สอง แล้วก็กระสุน ลูกซองหนึ่ง โอเค อะไรอ่ะ ออกการค้า เยอะไปเปล่า ลูกซองอ่ะ เอาเผื่อ โอ้โห เอามาเหอะ อันเนี้ย อันนี้ต้องใส่ ใส่ suppressor ด้วยนะ เออ ใส่ดิ เก็บเสียง โอ้โห เก็บเสียงด้วย เอาดิ เอาดิ อันนี้ เอ่อ พร้อมไหม ยา ยาไหน อันนี้ไป แล้วก็กระเป๋าเปลี่ยนไหม เออ กระเป๋าใหญ่ไปหนู แล้วก็ ไหนดูสิ ระเบิด ว่าระเบิดแม่ง อันนึง แม่งโดนดอกนั้นไปแม่งเอ้ย <laughs> โอ้โห ใส่ suppressor เดี๋ยว เดี๋ยว เออ มึงใส่กระสุนไม่เจอไง โอ้ย โอเคทุกคน ผมว่าเราได้ว่ะ นะ รถคัน คันนี้ไปแล้วกัน <laughs> แม่งเต็มเลย จักรนอตอ่ะ จริงๆนะ ผมว่า ผมว่าเราเดี๋ยวประคองให้มันอยู่ตรงนี้แหละ อย่าให้มันเข้ามา แล้วก็เดี๋ยวเราไปจัดการเพจฮาร์ดกันนะ ไปเลยจ้า ไปนี้ดีฝ่าอย่าไปล่อมันมา โอเค น้ำมันน้ำมันถึงอยู่มั้ง ขาไป ขากลับไม่รู้นะ <laughs> ไปกันเถอะขับรถกันเถอะ ได้ได้ เออโอเคนี่เราก็ต้องขับไปเรื่อยๆนะอืมห้าสี่ร้อยเจ็ดสิบกว่าเมตรนะ แน่นอนว่าเมืองแม่งก็ดูสว่างสดใสคาตาอยู่
Oh, so this is where all the plague zombies hang out.
อ๋อ นี่แหละที่สำหรับที่เพกซอมบี้มันมาอยู่เหรอ Wonderful Wonderful แน่เพื่อนกูอยู่อย่างนี้แหละเอาล่ะเดี๋ยวกูล่อไปหาเพื่อนก่อนบีบแต่ดิไหนวะ
Okay.
<laughs> ช่วยหน่อยเว้ย เฮ้ยอะไรอะ เฮ้ย ไอ ซี แอล โอ อยู่นี่หรอ เฮ้ยเดี๋ยวอืม เจอแล้วเจอแล้วนี่ ขอโทษนะทุกคน ไอโอฟังชันได้โปรดไปทำอะไรของคุณเถอะเฮ้ย ซี โอ อยู่นี่หรอ ไม่รู้แหละ สามสี่ห้าหกนี่ยืนยิงเลยนี่ ยิงยิงรัวๆยิงรัวๆใส่กระสุนก่อนมาเยอะซะด้วยดิ ไอ้นี่ก็ใส่กระสุนนานเหลือเกิน อืมเดี๋ยวนะเก็บเสียงเออเรียบร้อย
Fuck yeah, it's hurting! Don't let up!
เอาได้เวลาละปิดท้าย เก็บกระจกก่อนนี่
Fire in the hole! This could be bad news.
วิ หุยปืนแม่งเหลืองพอดี
That's one more plague heart destroyed. Oh yeah, that means we'll see a lot less plague zombies around here.
เกือบแล้วไง โอเค โอ้ยหาเบ้าเสียบไม่เจอเหรอผู้เฒ่า
Using my last magazine.
แหม บักน้องลา เก็บของกันโอเคสเคลียวสเคลียวแล้วโอ้โห หาของเพลินๆครับตอนนี้โล่งๆ เหกซอมบี้โล่งๆไป นะ
Ah, snap, check it out.
หนังสือเอ้ยหนังสือนี่ไงหนังสือเรียนทำสวนเพราะว่าเราย้ายไปตอนย้ายไปอยู่ที่อีกจุดหนึ่งอ่ะเราจะต้องมีสวนละ หาอาหารต่อเนื่องอาจจะไม่ไหว อ่าพูดถึงอาหารก็มีเลยเออ ได้ยินกูไหมเนี่ย โอเคหาให้ก็จะพอนะหมดพอดีสามสามกล่อง
All done here.
ฮึบฮึบฮึบโอเค แล้วปืนแม่งพังพอดี อ่ะเก็บใส่รถไหนหนึ่ง ฮึบ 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 โอเค เหมือนซิ ว่ามีอะไรบ้าง
This place looks empty.
โอ้โห เอ ห้าสิบห้า น้ำมัน น้ำมัน ขวานอันนี้
That's pretty heavy.
ตุ่ม โอ้โห
I can't carry that much.
อะไรพวกนี้ปล่อยไป ไม่ค่อยเท่าไหร่ไอ้พวกอาหารและยาเนี่ย ใส่เก็บ แล้วก็เก็บกระเป๋า มีอะไรเก็บได้ไหมเนี่ย อึ๊บ อืม โอเค ไม่น่ามีอะไร เคลียร์ไปแล้วอีกหนึ่ง โอ้โห โซนนี้โล่งนะทุกคน นะ เราจะไปกลับบ้านกัน อะไรอะ Survival Activity เอ้า มีอะไรอะ
I'll see you in a bit.
ใกล้ๆ ใกล้ๆ โอเค วิ่งนะ ใกล้ๆ กูเติมน้ำมันก่อน คือ คุยเติมน้ำมันคือรถทำไม <laughs> ค่อยๆเติมไปนะ เติม เติมครับ โอเค เติมเสร็จก็ไปดิ รออะไรอ่ะ วัยรุ่น นะ ช่วยนั้นเสร็จก็จะได้กลับบ้านแล้วก็จบ part นี้กันนะฮะ แม่ มันไวซะเหลือเกิน เจอรถอีกแล้ว ไอ้คันนั้นนะแม่งน้ำมันหมด ประตูก็ไม่มี เวน <laughs> อะไรอะ อิสเกต คุยกับ Whisper Whisper ชื่อกระซิบเหรอ ปากกระซิบ อืม เดี๋ยวปากกระซิบ ว่าไงปากซิบ มีอะไรเปล่า The has killed my friend แล้วเขาก็ต้อง ต้องชดใช้ ไม่สามารถที่จะฆ่ามันได้ด้วยตัวผม โอ้ยเหี้ย ตกใจหมด อืม อะไรนะ โอ้ไปล้างแค้น เฮ้ยแล้ว โอ้ กูรู้แล้วถ้ากูล้างแค้นได้มาอยู่กูใช่ไหม ไป
Look, I know this is harsh, but I think we gotta go after those guys and take them out.
<laughs> ไปดิ
That's what I like to hear.
โอ้ผมว่า สำคัญเลยยากระสุน
You're the boss.
ตอนนี้ครับ เอาไปได้ทุก เอาอะไรไปได้ เอาไปให้หมด เพราะว่า
That is a lot to carry.
ผมกำลัง รู้สึกว่า เพราะว่าเจอคนนะครับ นี่ทุกคนยังไม่เคยดูตอนเจอปะทะคนนะครับ คนอ่ะมันวัน วันเฮดคิวใส่เราเลย มันเกินไป
Not enough pockets for that.
มันเกินไปจริงๆทุกคน แบบว่ามันแบบ one shot kill ใส่เราอ่ะ เราต้องเตรียมตัวก่อน อ่า ใส่ไว้กระสุน แล้วเกมนี้นะฮะ ไม่มี save แบบว่าเป็น save เองนะครับ ตัวละครที่ม่องแล้วม่องเลยนะฮะ ซึ่งแน่นอนว่าผมจะไม่ยอมให้มันเกิดอย่างนั้นขึ้นนะฮะ มันคือความเราพยายามพาตัวละครมาถึงทุกวันนี้ได้นะฮะ เราก็จะต้อง
Thanks again for all the help the sheriff provided.
ไม่น่าเลย
We had a little extra, so we figured we'd share.
ไม่น่าเลย ขอบคุณสำหรับครั้งสำหรับการช่วยเหลือเฮ้อโอ้ย
Spotted a bloater here.
เกือบแล้วไงโบเดอร์ไอ้เวน ล้างแค้น แล้วเราเอาตัวที่แบบยิงห่วยสุดมาด้วยครับตอนนี้ ไม่เป็นไร โอเค ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไร เพกฮาร์ดก็ต้องจับการนะครับ คนเราก็ต้องตีนะฮะ โอ้ย วี เอส คนเนี่ย วี เอส คนอะผมกลัวสุดละ
About fucking time. You're dead! You hear me?
หุ้ย
Dead!
อย่าให้ยิงอย่าเปิดกันยิงให้ยิงกัน อุ้ย
Ah, shit, this hurts.
โดนทีเดียวเอง
I need a break.
ไอ้นี่ก็ยิงกูเออ เฮ้ย เฮ้ย เชี่ยมันยิงกูกูกลายเป็นซอมบี้เลย โอ้ย โอ้โห เอาละครับสำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอกราบลาทุกคนไปก่อนนะครับนี่เอาละ ใน part ต่อไปผมบอก
No more running, no more fear,
เลยมันคือการแก้แค้น
just a dog.
นะครับ แก้แค้น
Fucking bastard.
นะครับบ้านที่มันมาทำให้เราเสียให้เพื่อเราสิ้นนะครับ นั่นก็คือ Nurse House นะครับฝากติดตามทุกคนด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขออนุญาตลาทุกคนไปก่อนเจอกันคลิปหน้า มันแน่ครับ
I be top of top of rappers, tell me I'm ooh yeah, ooh yeah. 이제 나 eighteen 근데 벌써 이백만 ooh yeah, ooh yeah. I'm on the strap, feel like nobody.